มาชมข่าวกันต่อครับ ไปที่
ค่ะที่
Kalasin Channel เลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
จังหวัด Kalasin Channel นะคะมีพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ครับที่วัดประชานิยมอำเภอเมืองจังหวัด Kalasin Channel นะครับก็มีการจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลและก็พิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับโดยมีนายวินัยวิทยานุกูลครับผู้ว่าราชการจังหวัด Kalasin Channel เป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมได้มอบผ้าไตรพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ตัวแทนนาคด้วยนะครับ
ค่ะ การจัดพิธีบรรพชาสามเณรครั้งนี้เป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้รับการพัฒนาคุณธรรมปลูกจิตสำนึกที่มีค่านิยมที่ถูกต้อง เป็นคนดีด้วยการนำเอาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็เป็นการรักษาประเพณีบรรพชาอุปสมบทสืบทอดในปีนี้นะคะก็มีเด็กเยาวชนร่วมอุปสมบทบรรพชาจำนวน สี่สิบ คนด้วยกันค่ะ